ในยุคที่ AI กำลังจะเปลี่ยนโลกไปอย่างสิ้นเชิง คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ ใครกันนะที่กำลังสร้างสมองให้กับมันอยู่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกบริษัทผู้ออกแบบชิป ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการปฏิวัติครั้งนี้ และแน่นอนครับว่าอาจเป็นโอกาสการลงทุนที่น่าจับตามองอย่างยิ่งเลย มีคนเคยบอกไว้นะครับว่า AI ก็คือไฟฟ้าแห่งยุคใหม่ ซึ่งก็จริงนะครับ แต่คำถามที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือ แล้วใครล่ะ ที่เป็นคนสร้างสมองที่จะมาควบคุมพลังงานมหาศาลนี้ การตามหาบริษัทที่เป็นสถาปนิกผู้อยู่เบื้องหลังนี่แหละครับ คือเรื่องที่น่าสนใจมากๆ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องมาทำความรู้จักกับโมเดลธุรกิจที่เรียกว่า Fabless กันก่อน มันคืออะไร พูดง่ายๆเลยก็คือบริษัทพวกเนี้ยเขาจะโฟกัสแค่งานออกแบบอย่างเดียวเลยครับ ซึ่งเป็นส่วนที่ทำกำไรได้สูงสุด ส่วนเรื่องการผลิตที่ต้องใช้เงินทุนมหาศาลล่ะ ก็โยนไปให้โรงงานอย่าง TSMC จัดการให้ วิธีนี้ทำให้พวกเขามีความคล่องตัว แล้วก็ทำกำไรได้สูงมาก ที่น่าสนใจก็คือโมเดลแบบนี้มักจะสอดคล้องกับหลักการลงทุนแบบฮาลาลด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจดอกเบี้ยนั่นเอง เอาละครับ มาเริ่มกันที่กลุ่มแรกเลย กลุ่มที่เรียกได้ว่าทรงอิทธิพลที่สุดในตอนนี้ ก็คือกลุ่มผู้ออกแบบชิปที่ไปขับเคลื่อนศูนย์ข้อมูลขนาดยักษ์ ที่นี่แหละครับ คือเหมือนเป็นโรงยิมที่ AI ตัวเป้งๆก็ใช้ฝึกฝนตัวเองกัน ในสังเวียนนี้เนี่ยมีผู้เล่นหลักๆ อยู่ 2 รายเลยครับ เหมือนมวยคู่เอกเลย ระหว่างราชันผู้ครองบัลลังก์อย่าง NVIDIA กับผู้ท้าชิงที่แบบโหทรงบัลลังก์มากๆ อย่าง AMD ทางฝั่ง NVIDIA เนี่ยเขามีชิป H100 เป็นอาวุธเด็ด และที่สำคัญสุดๆ เลยคือ เขามีซอฟต์แวร์ชื่อ CUDA ครับ อันนี้แหละครับคือปราการด่านสุดท้าย มันเหมือนเป็นระบบปฏิบัติการเฉพาะทางของเขาเลย ที่ทำให้นักพัฒนาทั่วโลกเนี่ยสร้าง AI บนชิปของ NVIDIA ได้ง่ายกว่าใครเพื่อน คือเป็นกำแพงเมืองที่คู่แข่งเจาะเข้ามาได้ยากมากๆเลยครับ ในขณะที่ AMD ก็กำลังไล่ตามมาติดๆด้วยชิป MI 300 ที่เริ่มเป็นที่ยอมรับในกลุ่มบริษัทคลาวด์ยักษ์ใหญ่แล้วเหมือนกัน โอ้โห ภาพนี้มันฟ้องทุกอย่างเลยครับ ชัดเจนมาก NVIDIA เนี่ยกวาดส่วนแบ่งตลาดไปกว่า 80%ไม่ต้องสงสัยเลยครับว่าทำไม AI ตัวใหญ่ๆ แทบทุกตัว ถึงต้องวิ่งอยู่บนเทคโนโลยีของพวกเขา และนี่แหละครับคือเหตุผลที่ทำให้มูลค่าบริษัทพุ่งทะยานแบบที่เราเห็นๆกันอยู่ แต่เดี๋ยวก่อนครับ พลังของ NVIDIA คนเดียวเนี่ยมันก็ยังไม่พอละครับ มันต้องมีคนอื่นด้วย ต้องมีสถาปนิกที่อยู่เบื้องหลัง ที่คอยสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่เราอาจจะมองไม่เห็น แต่กลับสำคัญแบบสุดๆ เพื่อให้ GPU เป็นพันๆตัวเนี่ยมันทำงานร่วมกันได้ ใช่แล้วครับ เพราะว่าการที่ AI จะทำงานในสเกลที่มันใหญ่มากๆได้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ชิปประมวลผลแรงๆ อย่างเดียวนะครับ แต่มันต้องมีสิ่งที่เรียกว่าท่อส่งข้อมูลความเร็วสูง ที่เชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกัน ซึ่ง Broadcom กับ Marvell เนี่ยคือผู้เชี่ยวชาญด้านนี้เลย พวกเขาสร้างชิปที่ทำให้ข้อมูลมหาศาล ไหลเวียนไปมาในศูนย์ข้อมูลได้แบบปรื๊ดๆเลยครับ มาดูกันที่อีกกลยุทธ์หนึ่งครับ ซึ่งก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือการที่บริษัทเนี่ยออกแบบชิปขึ้นมาเพื่อใช้เองซะเลย เพื่ออะไรนั่นแหละครับ ก็เพื่อควบคุมทุกอย่างในอาณาจักรของตัวเอง ให้มันสมบูรณ์แบบที่สุดไงครับ ถ้าพูดถึงกลยุทธ์นี้ โอ้โห ไม่มีใครเกิน Apple หรอกครับ เขาคือเจ้าพ่อตัวจริง การที่ Apple สร้างชิปตระกูล M Series กับ A Series ขึ้นมาเองเนี่ย มันทำให้เขาควบคุมได้ทุกอย่างแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลย ตั้งแต่ฮาร์ดแวร์ยันซอฟต์แวร์ และนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญที่ทำให้ฟีเจอร์ AI บน iPhone หรือ Mac มันทำงานได้เร็วปรี๊ดและที่สำคัญคือมันเป็นส่วนตัวมากๆ เพราะอะไร เพราะมันประมวลผลจบในเครื่องเลย ไม่ต้องส่งข้อมูลไปที่ไหน ในโลกของยานยนต์เทสลาก็ใช้ playbook เดียวกันเป๊ะ ๆ เลยครับ การที่เขาพัฒนาชิป Full Self Driving หรือ FSD ของตัวเองขึ้นมาเนี่ย ข้อดีคือ 1 ไม่ต้องไปง้อซัพพลายเออร์ และข้อ 2 ซึ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือ เขาสามารถออกแบบสมองที่เกิดมาเพื่อภารกิจเดียวโดยเฉพาะ นั่นก็คือการขับขี่อัตโนมัติ ซึ่งเป็นงานที่ซับซ้อนมาก ๆ เกินกว่าที่ชิปอเนกประสงค์ทั่ว ๆ ไปจะทำได้ดีที่สุดครับ โอเค เราคุยเรื่องศูนย์ข้อมูลขนาดยักษ์กันไปแล้ว ทีนี้ลองย้ายมาดูพลังของ AI ที่มันอยู่ใกล้ตัวเรามากขึ้นดีกว่าครับ อยู่ในกระเป๋าของเรานี่เอง ใช่แล้วครับ บนอุปกรณ์ที่เราใช้กันทุกวี่ทุกวัน ซึ่งก็มีบริษัทหนึ่งที่เป็นผู้นำในด้านนี้แบบชัดเจนมาก Qualcomm นี่แหละครับ คือเจ้าแห่งโลกที่เรียกว่า Edge AI เอ๊ะมันคืออะไร ก็คือการประมวลผลบนตัวอุปกรณ์โดยตรงเลย ไม่ต้องส่งไปที่คลาวด์ชิป Snapdragon ของพวกเขาเนี่ยอยู่ในสมาร์ทโฟนทั่วโลกเลยครับทำให้เราใช้ฟีเจอร์ AI ล้ำๆ อย่างการถ่ายรูปสวยๆหรือแปลภาษาได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องต่อเน็ตเลยด้วยซ้ำและตอนนี้พวกเขาก็กำลังขยายตลาดไปสู่รถยนต์ด้วยนะ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้เห็นผู้เล่นในแต่ละสนามรบกันไปแล้ว ทีนี้เราลองมาซูมเอาท์ดูกันแบบภาพรวม เหมือนกางแผนที่ออกมาดูเลยดีกว่าว่า ใครอยู่ตรงไหน มีจุดแข็งจุดอ่อนอะไรบ้าง ในสงครามชิป AI ครั้งนี้ มาดูสรุปภาพรวมกันครับ เริ่มที่พี่ใหญ่อย่าง NVIDIA ยักษ์ใหญ่แห่ง Data Center ที่เรียกว่าครองตลาดแบบเบ็ดเสร็จ แต่ความเสี่ยงก็มีนะครับ คือมูลค่าหุ้นที่สูงมาก และการที่ถูกหน่วยงานกำกับดูแลทั่วโลกจับตามองอยู่ ส่วนผู้ท้าชิงอย่าง AMD ก็แข็งแกร่งครับ แต่ก็ต้องเจอกับการแข่งขันที่ดุเดือดจากเจ้าตลาดโดยตรงเลย ขยับมาที่กลุ่มโครงสร้างพื้นฐาน Broadcom คนนี้ก็สำคัญมาก แต่ก็ต้องแบกภาระหนี้สินที่ค่อนข้างสูง ทีนี้มาดูฝั่งเจ้าแห่ง Ecosystem กันบ้าง Apple ที่มีฐานลูกค้าเหนียวแน่นสุดๆ แต่ก็ต้องเจอกับความท้าทายที่ว่าตลาดสมาร์ทโฟนมันเริ่มจะอิ่มตัวแล้ว เช่นเดียวกับ Tesla ครับ ที่เดิมพันอนาคตทั้งหมดไว้กับชิป FSD ซึ่งเทคโนโลยีนี้ก็ยังต้องพิสูจน์ตัวเองอีกเยอะเลย และสุดท้ายครับ Qualcomm ผู้นำด้าน Edge AI ก็ต้องเจอกับความท้าทายเรื่องการเติบโตเหมือนกัน ในตลาดมือถือที่มันอิ่มตัวแล้ว และสุดท้ายเราก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยครับว่า ในระยะยาวแล้วเนี่ยทิศทางของ AI มันจะไปทางไหนกันแน่ พลังจะยังคงรวมศูนย์อยู่ที่สมองกลที่ใหญ่ที่สุดที่อยู่บนคลาวด์หรือว่ามันจะกระจายออกไปไปยังอุปกรณ์อัจฉริยะที่อยู่รอบ ๆ ตัวเรามากขึ้น นี่แหละครับคือสมรภูมิที่จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของเทคโนโลยีในทศวรรษหน้าเลยทีเดียว